เม็ดนี้เป็นพลอยทับทิมดิบอีกนะครับผมภาษาอังกฤษเรียกว่า Ruby พลอยทับทิมมีความแข็งในระดับ 9 นะครับรองจากเพชรเพชรมีความแข็งในระดับ 10 นะครับผม เม็ดนี้สวยนะครับเนื้อเนียนนะครับผมทับทิมดิบไม่ผ่านการเผาหรือการปรับปรุงคุณภาพเม็ดนี้เป็นเม็ดใหญ่นะครับ หนัก 44 กะรัตถ้าเจียระไนออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งประมาณ 20 กะรัตนะครับเพราะเม็ดใหญ่จะหายากนะครับผม สีแดงนะครับเม็ดนี้ออกสีแดงอมม่วงนิดหนึ่งแต่สีแดงเจียระไนมาแล้วก็จะสวยนะครับเนี่ย ด้านนี้ขึ้นเป็นหน้าด้านหน้าก็จะสวยมากเลยนะครับ ทับทิมดิบไม่ผ่านการเผาหรือการปรับปรุงคุณภาพนะครับดิบธรรมชาตินะครับผม ภาษาอังกฤษเรียก Ruby เป็นอัญมณีแห่ง อำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของครับเนี่ยตอนนี้ พอมันมีพลังอยู่ในตัวของมันนะครับผมคนโบราณเขาเชื่อถืออย่างนั้นนะครับผม ก็เลยเอาพลอยก้อนดิบธรรมชาติที่สวยงามมาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม